พูดถึงความพร้อมในการเดินทางมาครั้งนี้หน่อยครับ
ครับก็หลังวันนี้ครับเป็นวันแรกที่เราได้มาซ้อมที่สิงคโปร์ครับวันนี้ก็ อ่าน่าจะเน้นเรื่องเทคนิคและความเข้าใจของเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยครับผม
ครับ หลังจากการมาซูซูกิคัพแล้วในครั้งที่แล้ว ครั้งนี้มีความแตกต่างกันยังไงครับ
ครับก็เหมือนเดิมครับแต่วันนี้แต่ปีนี้เราได้มาเล่นที่สิงคโปร์ อ่าทั้งทัวร์นาเมนต์เลยอะไรเงี้ยก็พยายามจะโฟกัสครับ
ครับใน
อ่าการเล่นในสนามครับผม
ครับผมในวัย ยี่สิบสาม ปีเราโตขึ้นแล้ว ความแตกต่างหรือว่า ความรู้สึกตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับตอนนี้ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็เห็น พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนอะไรเงี้ยที่เข้ามาใหม่อะไรเงี้ยก็พยายามทำความรู้จักกันครับแล้วก็อ่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม
ครับ เราเป็นศูนย์หน้าที่อายุน้อยที่สุดในทีมรู้สึกกดดันไหมครับ
ก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับตอนนี้ก็พยายามโฟกัสในสนามแล้วก็ทำงานให้หนักครับ
เป้าหมายในครั้งนี้ครับ
ครับก็อยากจะคว้าแชมป์ซูซูกิคัพครับแล้วก็อยากประสบความสำเร็จกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ
ครับ ฝากถึงแฟนบอลครับ
ครับก็อยากให้แฟนบอลครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับทีมชาติไทย ชุดซูซูกิคัพครับปีนี้ก็จะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็จะคว้าแชมป์ เอาของขวัญปีใหม่ไปให้กับแฟนบอลชาวไทยให้ได้ครับ